เมนูแรกของเรานะคะ ที่จะทำวันนี้ก็เป็นเมนูพิซซ่านะคะ
มินิพิซซ่าของเรานั่นเองนะคะ
ก่อนทำเดี๋ยวเราขอใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะทาด้วยซอสพิซซ่านะคะ ตัวนี้ซอสพิซซ่าอย่างที่บอกเลยว่า วัตถุดิบต่างๆที่เห็นนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ นะ
ใช่ค่ะ
ทำได้ง่ายๆนะคะ หรือใครนะอยากจะ ใช้เมนูหน้าอื่นๆก็ได้นะคะตัวนี้เราอาจจะใช้เป็นกุ้งนะคะนะหรือว่าปลาหมึกก็ได้ใคร่อยากจะทำเป็นทะเลนะคะ
ใช
ก็ได้เหมือนกัน
เนาะคือ เป็นกิจกรรมยามว่างด้วย
ใช
เวลานะคะพักจากหน้าจอมือถือนะคะมาทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณลูกๆนะคะอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์แบบนี้เนาะพี่นี้
่ ใช่ค่ะ เรียกว่าครอบครัวนะเด็กๆทำได้คุณหนูทานดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราใส่ชีส
ในการทำแต่ละครั้งไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ยากค่ะเนี่ยค่ะเราเลือก ว่าเราจะทาน หน้าอะไรนะเราก็เลือก วัตถุดิบนั้นๆได้เลยค่ะแล้วก็เอามาโรยชีสแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะเข้าไปเลยนะคะหน้าจอนะคะจะแสดงผลเป็นระบบดิจิตอลค่ะกดปุ่มสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะคะเห็นไฟแสดงสถานะนะคะตัวนี้เขาจะทำการ ปล่อยลมร้อนจากด้านบนนะคะและปล่อยควันออกด้านข้างค่ะตัวนี้ทำงานง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับตัวหม้อทอดของเรานะคะกำลังไฟอยู่ที่ 1,500 วัตต์ค่ะปรับลดอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 80 ถึง 200 องศาเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่นวันนี้เราใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะจากที่เขาปรับได้สูงสุดถึง 30 นาทีเลยค่ะพี่นิขา
ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นผักขมอบชีสนะคะวัตถุดิบนะคะก็จะมีแฮมนะคะมีซอสนะคะแล้วก็มีผักโขม
อะไรบ้าง
มีชีสแล้วก็เนยนะคะแล้วก็กระเทียม ก็ใส่ลงไปได้เลย นะคะใส่วัตถุดิบตัวนี้ลงไปเลย นะคะแล้วก็ใส่ซอสนะคะ ตัวซอสตัวนี้อย่างที่บอกเลยว่าหาซื้อตามได้ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันนะคะ หรือบางคนจะใช้นมสดร่วมด้วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ตามด้วย แฮมนะคะใส่เลย กระเทียม นะคะ
กระเทียมนะคะเพิ่มความหอม
ใช่ค่ะเพิ่มความหอมแล้วก็คลุกส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะอันนี้เราจะโรยด้วยเนยก่อนเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ
ค่ะ ความหอม
นะใส่เนยลงไปนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะเพราะถ้าใส่เยอะมากเนี่ยมันจะทำให้เป็นน้ำเยอะนะคะเวลาเขาละลายนะเราก็ใส่แค่พอประมาณพอ
ใช่ อุ้ยเห็นไหมวันนี้เราบอกความลับหมดเลยอะว่าทำง่ายมากๆเลยเพียงแค่เรามีหม้อทอดตัวนี้
ใช่เรียกว่าง่ายๆไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ
เนาะ ใช่ค่ะ เอาไป ออกไปข้างนอกซื้อทานอาจจะถาดละหลายร้อยนี่เราทำเองก็ได้นะคะ
ใช่ และเนี่ยอันนี้นะคะถ้า ยังไม่มีนะคะ อุปกรณ์อะไรนะคะ ก็มาซื้อที่ HomePro ได้เพราะตอนนี้อุปกรณ์ของเราเนี่ยครบครันมากๆนะคะ
กับหม้อทอดขนาด 3.5 ลิตรค่ะ AirPod นะคะ รุ่น AFY01 จากแบรนด์นิคิโตะค่ะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 4,590 บาท แต่วันนี้ค่ะ เรานำมาจากโปรโมชั่นทั้งทีเหลือเพียงแค่ 2,599 บาท